สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีเด้อทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะจ้าเนาะ วันนี้จะพาไปนั่งอันรถรางเนาะหรือว่ารถไฟอัน รถไฟในเมืองนะเป็นรถรางนี่แหละวิ่งในเมืองไปสนามบินเนาะแต่ไปไม่ถึงสนามบินหรอกจะไปแค่ ประมาณไม่ถึงครึ่งทางหรอกเนาะ ไปธุระเนาะ ฝนก็ตกแรงแรงแรงพี่น้องเลยดูว่า สมก็เป็นเมืองฝนจริงๆ ฝนแรงแล้วก็ มีลมด้วยเนาะ ก็ นี่แหละเนาะอยู่เมืองนี่ก็จะเป็นที่แบบ ฝนอย่างเงี้ยตลอดปี คือเขาบอกว่าฝนเนี่ยจะมีมีอยู่ประมาณสามร้อยวันในหนึ่งปี อีกหกสิบห้าวันก็คือ เออบอกไม่ถูกอีกหกสิบห้าวันน่าจะเป็นนั่น วันที่มีอัน วันที่ฝนไม่ตกเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็ประมาณนั้น ก็จะนั่งไปเรื่อยๆด้วยกันเนาะจ้ะเนาะฝนก็ตกอันนี้ก็คือได้นั่งถ่ายอัน ตรงหน้าต่างได้นั่งตรงหน้าต่างพอดีเนาะปกติเนี่ย รถไฟอันสายเนี่ยมันจะแน่นเนาะรถรางเนี่ยมันจะแน่น เราไม่ค่อยได้นั่งหรอก แต่นี่ขึ้นตั้งแต่ต้นทางก็เลยได้นั่ง ตอนกลับก็ไม่ได้ถ่ายซ้ำเพราะว่ามันไม่ได้นั่งเนาะ แล้วคนเยอะด้วย ปกติก็เหมือนที่ว่านั่นแหละฝรั่งก็จะกลัวกล้องเนาะพอเราจะ ถ่ายหรือเราจะหยิบกล้องขึ้นมาตั้งนี่ก็เหมือนเขาก็แบบ หางตาเขาเหมือนเขาไม่ค่อยพอใจเนาะเราก็จะไม่ค่อยกล้าเล่นกล้องเวลาที่ อยู่คนเยอะๆเนาะ แต่นี่เราได้นั่งก็หันกล้องออกหน้าหน้าต่างออกนอกหน้าต่าง <laughs> ออกไปอันนี่แหละดูข้างนอกเนาะที่นี่มันก็จะเป็นมัวๆอย่างงี้เนาะเพราะว่า ฝนมันตกแรง ใจคืออยากโอ้ยอยากจะเอาผ้าไปเช็ดแต่ว่าวะ <laughs> เพราะว่า มันมองไม่ชัดเนาะ ก็จะเป็นในเมืองที่ก็อาจจะเคยเห็นกันบ่อยๆเนาะแถวนี้ก็อาจจะมีคลิปมีอะไรบ่อยๆอยู่เนาะตรง แถวบขสใหญ่ในเมืองอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ก็เป็นสถานีที่สี่ กำลังจะเข้าสถานีที่สี่ของมัน จากต้นทางมาเนาะ มาเรื่อยๆ ไม่ค่อยเร็วหรอกจากตรงนี้ก็จะ ค่อยๆอย่างนี้แหละตอนเช้าถ้านั่งไปทำงานก็จะโอ้ย ช้าแต่ว่าเราก็รุ่นเราก็อยากไปถึงที่ทำงานเร็วๆเนาะ รถไฟก็ช้าช้าว่างั้น เพราะว่าเส้นทางนี้ก็จะไปทำงานทุกวันตอนเช้าเนาะตั้งแต่เช้าเป็นรถไฟเที่ยวแรก <coughs> มันก็ เราไปรถโดยสารแบบนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่า เราไม่ต้องเงิน เราไม่เปียกเนาะถ้าเอามอไซค์ไปก็เปียกไหนจะเราก็ต้องแต่งตัวแบบ รัดกุมมากเลย แล้วก็ มันถ้าเอารถไฟไปไอ้รถมอไซค์ไปมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราต้องขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ ค่อนข้าง ที่จะกลัวรถใหญ่เนาะก็เลยไม่ไม่ค่อยเอามอไซค์ไปแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้ามอไซค์ไปเราก็ต้อง control เองโอ้ก็ แต่อย่างเงี้ยทางเนี่ยมันก็ลื่นมันก็อัน ฝนมันตกตลอดนี่เนาะ ก็จะกลัวรถที่แบบมันตอนเช้าช่วงนี้มันจะมืดเร็วมืดมืด ช่วงนี้มันเป็นช่วงอันมันใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะช่วงนี้เข้าฤดูบ่มใบไม้เนาะ เข้าฤดูบ่มใบไม้ฝนมันก็จะเป็นเหมือน หน้ามรสุมเนาะ ทั้งลมทั้งฝน เนี่ยอย่างวันเนี้ยวันนี้ วิดีโอนี่ถ่ายตั้งแต่วันไหนวันพฤหัส ใช่ตั้งแต่วันพฤหัสเนาะแต่วันนี้ที่ทำคลิปนี่ก็คือ วันเสาร์เนาะอย่างวันเสาร์วันนี้ก็ฝนตก เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนคืนวันศุกร์วันนี้วันเสาร์นี่วันเสาร์ก็ทั้งวันแล้วนี่จนบ่ายแล้วก็ยัง แบบไม่อยากออกไปไหนเลยนะมีแต่ฝนก็ฝนเนาะ แต่วันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้นัดเพื่อน หรือว่าเพื่อนก็ไม่ได้นัดออกไปปกติวันเสาร์เราก็จะมี ไปเจอเพื่อนมั่งอะไรมั่งเนาะแต่วันนี้ถามดูแล้วก็ไม่มีใครมีอะไรเราก็เลยอยู่บ้าน ก็ คงจะเป็นก็คงจะต้องอยู่บ้านอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนแหละเอ่อ วันสุดสัปดาห์นี้เพราะว่าฝนมันตก แต่ค่อยดูกันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่า อากาศมันดีก็อาจจะไปขึ้นภูเขา มันจะไม่ค่อยเห็นวิวเด้อต้องขอโทษขออภัยเดี๋ยวรอดูวันไหนช่วงที่ว่า อากาศมันดีๆจะจะลองนั่งถ่าย ทำคลิปใหม่เนาะ ช่วงนี้มันอากาศมันไม่ดีจริงๆมันไม่มีวันไหนเลยที่ว่าฝนจะไม่ตก ก็มาเรื่อยๆเนาะแถวนี้ก็จะเป็นพวกกัน โรงเรียน โรงเรียนมัธยมนะมัธยมของ เด็กน้อยพวกวัยรุ่น ก็จะเห็นตึกรามบ้านช่องก็จะเป็นลักษณะนี้ตลอดเลยจ้ะเนาะมันเป็นของ Norway เขาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะถึงตึกที่ทำงานเนาะเดี๋ยวอาจารย์บอกว่าอยู่ตรงไหน มาเรื่อยๆเริ่มจะนี่ตึกสีน้ำตาล ใหม่ๆนี่ทำงานอยู่ด้านหลังตึกอันนี้ จากนั้นก็จะมีร้านขายยามีร้าน ขนมปัง น่าจะมีหลายอย่างอยู่จ้ะแล้วก็จะมีพวกกัน บูติกอยู่ข้างใน สถานีเนี่ยจะลงประจำเลยที่ทำงานตรง ตึกสีน้ำตาลด้านซ้ายมือเนาะ สถานีนี้เราก็จะใช้ประจำ แต่ว่าแต่อีกตอนกลับจากที่ทำงานก็จะมีสถานี รถไฟอยู่ด้านล่างอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ก็จะเป็นพวกโรงเรียน พวกอาชีวะไหม เป็นไฮสคูลเนาะ แถวนี้ คนบรรยายก็ไม่ค่อยอัน รู้เรื่อง ก็จะเป็นแต่ฝนตกอย่างนี้เด้อตลอดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ ต้นไม้ก็จะเริ่มเหลืองๆหน่อยแล้วแต่บนเขายังมองไม่เห็นว่าสีเหลืองเลย แต่เห็นที่ประปรายอย่างนี้ต้นไม้เริ่มใบเริ่ม เหลืองเนาะ ที่แถวๆข้างถนนอย่างเงี้ยแต่ว่าบนเขาข้างบ้านนี่มองไปยังไม่เหลืองเลยถ้ามันเหลืองๆมันจะสวยมากเลยนะ ถ้าบนภูเขานะ แต่ว่าต้นไม้อันไหนเหลืองมันก็ร่วงก่อนเนาะร่วงก่อนยังว่าแหละ เดือนหน้ามั้งจะเป็นนั่นผลไม้ร่วงเอ้ยไม่ใช่ใบไม้ร่วง เพราะช่วงนี้มันยังไม่บ่มหมดเลย เราจะมีรถสวนกันเรื่อยๆเนาะรถไฟจะ ไม่ได้ตัดออกช่วงรถสวนกันลืม ต้องขอโทษด้วยจ้ะ ตึกก็จะประมาณนี้เนาะประมาณ สูงสุดก็น่าจะประมาณ เจ็ดชั้นแปดชั้น สิบชั้นคิดว่านะแต่จะไม่ถึงไม่ไม่เห็นที่มันสามสิบสี่สิบชั้นก็ไม่ ก็ยังไม่เห็น โดยสภาพอากาศหรือเปล่ามันมันลมมันแรงอยู่นี่ เวลาหนามรสุมหรือว่าหนานี่ลมแรงมากพายุ เข้าอุโมงค์ก็จะเห็นนั่น ภาพอันคนโดยสารอื่นสะท้อนที่หน้าต่างรถเนาะ ตรงนี้ก็เป็น ห้างสรรพสินค้า ย่อมๆมีทุกอย่าง มีขายอาหารขาย ขนมปัง ร้านดอกไม้ มีทุกอย่างเหมือนกันตึกนี่ เวลาอากาศดีๆเราก็จะไม่ได้ไม่ไม่ค่อยไม่ได้นั่งนะส่วนมากก็จะเป็นแต่ได้ยืนเพราะว่า คนเยอะผู้โดยสารเยอะคนเดินทางเยอะ มองไม่เห็นอะไรเลยดู มันมัวไปหมดเลยเนาะขอบหน้าต่าง ก็ต้อง ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปเลยไม่ค่อยไม่ได้ออกไปไหน เราไม่ได้ออกไปแบบ ต่างเมืองอะไรอย่างงี้เนะเราก็จะไม่ค่อยมีคลิปเนาะ ไม่มีอัน ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรนอกจากทะเลแล้วก็ วิวแบบนี้น่ะ จะขึ้นเขาก็ โอ้ขอบคุณทุกคนเด้อหมดแล้วจบแล้ว